สวัสดีครับ จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวรอน้อง เรารอแป๊บหนึ่งนะก่อนที่จะ present นะครับก็เดี๋ยวเราพูดเกริ่นก่อนเลยดีกว่านะครับว่าในวันนี้เรามีอะไรบ้าง
สำหรับวันนี้นะคะเรา
จากไหนก่อน
สวัสดีค่ะจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้จังหวัดจันทบุรีนะคะวันนี้นะคะเรามาจัดโปรโมชั่นแอบรักให้เธอรู้ค่ะ
<laughs>
เป็นหมอนทองทรงกิ่งข้างนะคะ
กินข้าวมันดียังไงอ่ะ
กิ่งข้างมันดีตรงที่ว่า มันให้ลูกเร็วค่ะให้ลูกเร็วออกลูกง่าย
โตไวด้วยนะ
ใช่ระบบรากของเรานะคะจะสมบูรณ์เต็มระบบแน่นอนสามารถนำปลูกได้เลยค่ะ
ก็จะมีโปรโมชั่นชื่ออะไรนะ
แอบรักให้เธอรู้ค่ะ
โปรโมชั่นของ วันนี้นะครับวันนี้นะเปิดตัววันแรกนะครับ เพื่อนสมาชิกเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยว record วันนิดนึงนะครับ วันนี้วันที่1เดือน10ปี66ครับวันอาทิตย์เที่ยง20นาที7วินาทีนะครับ สบายดีครับเพื่อนสมาชิกจากประเทศลาวบอกสบายดีสวัสดีครับสบายดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามีโปรโมชั่นทุเรียนนะครับเพื่อนสมาชิกก็สามารถที่เรียกว่าจะส่งมาซื้อเองหน้าสวนจะมาจัดส่งลงกล่องรถเช่าได้หมดนะครับอ่ะมาเลย
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ เป็นหมอนทองทรงกิ่งข้างค่ะสูงสูงสวยๆแบบนี้นะคะความสูงจะอยู่ที่1.60 เมตรถึง1.80 เมตรค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะสั่งซื้อกับเราได้เลยเรามีทั้งบริการจัดส่งลงกล่องลงกรงไปรษณีย์หรือว่าจะเป็นรถเช่านะคะสำหรับใครที่สนใจจะอยู่ในที่ต้นราคาละ ต้นละ190 บาท
190 บาทเท่านั้นถุงเบอร์11 บรากสมบูรณ์นะครับเรียกว่าหิ้วต้นอย่างนี้ได้เลยฟงพุ่มกันคุยกันแบบนี้เลยนะครับนี่คือของจริงที่เราจะส่งให้กับเพื่อนสมาชิก ก็จะสังเกตว่าทำไมเราเอามาเรียง4ต้นนะครับเพราะกล่องหนึ่งเนี่ยถ้าใครบอกว่าอยากจะซื้อลงกล่องนะครับ จะซื้อลงกล่องเนี่ยกล่องอ่ะจะใส่ได้4ต้นครับก็คิดไป190 บาท4ต้นนะแต่ต้องบอกว่าค่าส่ง400นะค่าส่งคิดตามจริงนะครับให้ดูตัวอย่างนะครับมาต้นนี้ต้นแรกก่อน ทรงพุ่มสวยสมบูรณ์นะครับนี่แบบนี้นะครับนี่ ทรงกิ่งข้างสูงประมาณ160ถึง1.80 เมตรเนาะ
ใช่
เริ่มต้นที่160เซนนะครับ แบบนี้นะครับใบสวยสะอาดสมบูรณ์นะครับกิ่งสะอาดสะอ้านนะครับเป็นพุ่มนะครับ เรายกมาจากตรงไหนนี่นะครับยกมาจากตรงนี้เลยเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับมาเดินดูกันไปนิดนึงนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ190 บาท190 บาทนะครับแบบนี้ที่เดียว นะครับแบบนี้ที่เดียวหมอนทองทรงกิ่งข้าง190 บาท อ่ะน้องว่ามาเลยเป็นไง
ค่ะสำหรับใครที่สนใจหมอนทองทรงกิ่งข้างของเรานะคะ ของมีจำนวนจำกัด ใครที่สนใจรีบสั่งซื้อได้เลยค่ะ ของเรานี่
สั่งซื้อผ่านอะไรเหรอครับ
สั่งซื้อผ่านใน เพจจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียนหรือว่า LINE แอดกิ่งพันธุ์ทุเรียนได้เลยจ้ะ
เพจจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียนเรามีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 300,000 ท่านนะครับ 200,000 กว่าท่านระวังมิจฉาชีพนะครับ ชื่อการโอนของเรานะครับก็จะมีชื่อ1นะครับวินัยละออ่อน2วรลักษณ์ละออ่อน3ณัฐกรพงษ์พินิจ4บริษัทพรีเมียมกิ่งพันธุ์เท่านั้นชื่ออื่นไม่มีนะครับแต่ผมเคยมีคนบอกว่าโทรมาถามผมว่าชื่อบริษัทพรีเมียมกิ่งพันธุ์แต่เป็นเวลาโอนเป็นชื่อคนไม่ถูกต้อง ถ้าเป็นบริษัทพรีเมียมกิ่งพันธุ์ชื่อบัญชีต้องเป็นบริษัทพรีเมียม แบบนี้นะครับ ผมจะไล่ไม่นานหรอกเพราะมันร้อนโทรศัพท์มันร้อน <laughs> ให้ดูอย่างนี้นะครับกิ่งข้างนะกิ่งข้าง190 บาท190 บาทครับผมมีลูกค้ามาละ นี่มาอยู่ตรงนี้หน่อยแล้วเนี่ยลูกค้าเห็นชัด เชิญชวนเชิญชวน
ค่ะสำหรับใครที่ต้องการต้นพันธุ์ทุเรียนที่แข็งแรงระบบรากสมบูรณ์แบบนี้นะคะ
ไม่กลัวแดดนะ
ใช่สนใจสั่งซื้อกับเราได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่กลัวแดดแล้วก็ปลอดโรคนะครับเพราะว่าผ่านการพ่นยาอะไรหมดละนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ไปเนี่ยคุณปลอดโรคเลยนะครับเพราะว่าเรามีการพ่นยาบำรุงอะไรพร้อมนะครับคุณสามารถนำปลูกได้เลยนะครับ ปุ๋ยก็ใส่ให้แล้วนะครับคุณสามารถนำปลูกได้เลยนะครับก็ใครที่สนใจ อยากมาดูที่หน้าสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยจังหวัด
อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ตำบล
ตำบลแก่งหางแมว อำเภอแก่งหางแมวค่ะ
สวนเปิดทุกวันนะครับ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะครับแต่ถ้าจะสั่งจัดส่งมาไม่ได้สอบถามได้ครับในช่องทางติดต่อทุกช่องทางของสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับหรือรายละเอียดเยอะๆมากมายแบบนี้ผมมีลูกค้ามาแล้วนะครับอ่ะเชิญชวนก่อนจบไลฟ์
ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สั่งซื้อได้เลยไม่ว่าจะเป็นบริการลงกล่องลงกรงหรือว่าจะเป็นรถเช่าหรือว่าลูกค้าต้องการที่จะมาดูต้นพันธุ์ที่สวนเรามาได้เลยค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับ พี่ดูอะไรดีครับ
ที่เมื่อเช้าโทรมาค่ะ
กิ่งข้าง ตัวนี้เปล่าตัวนี้อ่ะที่ผมไลฟ์เลยเปล่า190 บาท
ที่ไลฟ์ไปวันก่อน
อันนี้เป็นโปรใหม่แล้วครับวันที่1กิ่งข้าง
เอาเมื่อเช้าที่โทรมานะ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมคุยงานก่อนนะ